โอ้ยมืดเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มจะพาไป ซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ แดดมันร้อน เดี๋ยวจะพาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ แต่จะซื้อมากินที่บ้านหรอกเพราะว่าแดดมันร้อนเหลือเกิน เดี๋ยวไปกันค่ะ ขี่มอไซค์คู่ใจไปกันนะคะ นี่แหละ จะมีรถประจำตำแหน่งรถส่วนตัวนี่แหละคันนี้แหละ เดี๋ยวเราไปกันค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน เรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ นายบูลก๋วยเตี๋ยวโบราณค่ะ ชมบรรยากาศรอบร้านนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ เนี่ย เส้นเลข5รีวิวในเด้อ ดอกโป๊ยเซียนค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ รีวิวร้านในเด้อคุณนาย มาซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวร้านนายบูล บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ชมบรรยากาศก่อนนะคะเจ๊ตุ่มสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้ว เส้นเล็ก5
ตอนนี้ก็มีนะ โป๊ยเซียนจักรพรรดิ
เป็นยังไงโป๊ยเซียนจัดทัด
โป๊ยเซียนจักรพรรดิ
โป๊ยเซียนจักรพรรดิ
ที่
ชมบรรยากาศนะคะ มันจะชมวิวนะคะ บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยว
โป๊ยเซียนจักรพรรดิ
โอ้ใหญ่ตัวนี้ โป๊ยเซียนจักรพรรดิ บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่ที่บ้านนนทาตค่ะ เส้นทางจะไปฝายน้ำล้นค่ะ เส้นทางจะไปประทายค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ อยู่ทางโค้งเลยค่ะ รีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะวันนี้ <laughs> พอดีต้นไม้เขาสวย ดอกไม้เขาสวยงามเยอะแยะ เจ๊ตุ่มก็เลยมารีวิว สั่งก๋วยเตี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวก็เลยรีวิวร้านให้ด้วย แล้ววันหลังจะมารีวิวที่ร้านมากินไลฟ์สดกินที่ร้านนะคะ แต่วันนี้ดูรีวิวไปก่อน บรรยากาศร่มรื่นน่าทานนะคะก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยค่ะ ตอนนี้เจ๊ตุ่มมาก็จะบ่าย 2แล้วนะคะ
สุดท้ายก็ยอมรับออกมาจนได้ แล้วตอนที่ปัดเคยถามพี่ ทำไมพี่ไม่พูด พอตอนนี้ ปัดชอบเขามากๆพี่ก็จะมาแย่งของปัดไป ปัดคิดอยู่แล้วมันต้องเป็นแบบนี้ พี่สาวที่แสนดีที่สุดในโลก พี่ไม่รู้ว่าความรู้สึกพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง พี่พยายามห้ามความรู้สึกตัว
กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ หมูค่ะ ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นค่ะ หมูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ โชคดีมีสุขทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ